วิชา แอล เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง หลักกฎหมายมหาชน คัดจากข้อสอบเก่าที่เคยออกมา จำนวนที่ต้องท่องจำทั้งหมดมี สิบสอง มาตรา มาตรา สิบห้า วรรคหนึ่ง สภาพบุคคลเริ่มเริ่มแต่เมื่อคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดเมื่อตาย วรรคสอง ทารกในครรภ์มารดาก็สามารถมีสิทธิต่างๆได้ หากว่าภายหลังคลอดแล้วอยู่รอดเป็นทารก มาตรา สิบหก การนับอายุของบุคคลให้เริ่มนับแต่วันเกิด ในกรณีที่รู้ว่าเกิดในเดือนใดแต่ไม่รู้วันเกิด ให้นับวันที่หนึ่งแห่งเดือนนั้นเป็นวันเกิด แต่ถ้าพ้นวิสัยที่จะหยั่งรู้เดือนและวันเกิดของบุคคลใด ให้นับอายุบุคคลนั้นตั้งแต่วันต้นปีปฏิทิน ซึ่งเป็นปีที่บุคคลนั้นเกิด มาตรา ยี่สิบเอ็ด ผู้เยาว์จะทำนิติกรรมใดๆต้องได้รับความยินยอมของผู้แทนโดยชอบธรรมก่อน การใดๆที่ผู้เยาว์ได้ทำลงปราศจากความยินยอมเช่นว่านั้นเป็นโมฆียะ เว้นแต่จะบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่น มาตรา ยี่สิบสอง ผู้เยาว์อาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้น หากเป็นเพียงเพื่อจะได้ไปซึ่งสิทธิอันใดอันหนึ่ง หรือเป็นการเพื่อให้หลุดพ้นจากหน้าที่อันใดอันหนึ่ง มาตรา ยี่สิบสาม ผู้เยาว์อาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการต้องทำเองเฉพาะตัว มาตรา ยี่สิบสี่ ผู้เยาว์อาจทำการใดๆได้ทั้งสิ้น ซึ่งเป็นการสมแก่ฐานานุรูปแห่งตน และเป็นการอันจำเป็นในการดำรงชีพตามสมควร มาตรา ยี่สิบห้า ผู้เยาว์อาจทำพินัยกรรมได้เมื่ออายุ สิบห้า ปีบริบูรณ์ มาตรา ยี่สิบแปด บุคคลวิกลจริตผู้ใดถ้าคู่สมรสก็ดี ผู้บุพการีกล่าวคือ บิดามารดาปู่ย่าตายายทวดก็ดี ผู้สืบสันดานกล่าวคือลูกหลานเหลนหรือก็ดี ผู้ปกครองหรือผู้พิทักษ์ก็ดี ซึ่งปกครองดูแลบุคคลนั้นอยู่ก็ดี หรือพนักงานอัยการก็ดี ร้องขอต่อศาลให้สั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถ ศาลจะสั่งให้บุคคลวิกลจริตผู้นั้นเป็นคนไร้ความสามารถก็ได้ วรรคสอง บุคคลซึ่งศาลได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถตามวรรคหนึ่ง ต้องจัดให้อยู่ในความอนุบาล การแต่งตั้งผู้อนุบาล อำนาจหน้าที่ของผู้อนุบาล และการสิ้นสุดของความเป็นผู้อนุบาล ให้เป็นไปตามบทบัญญัติบรรห้าแห่งประมวลกฎหมายนี้ วรรคสาม คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา มาตรา สามสิบ การใดๆอันบุคคลวิกลจริตซึ่งศาลยังมิได้สั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถได้กระทำลง การนั้นจะเป็นโมฆียะ ต่อเมื่อได้กระทำในขณะที่บุคคลนั้น จริตวิกลอยู่ และคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้แล้วด้วยว่าผู้กระทำเป็นคนวิกลจริต มาตรา สามสิบสี่ คนเสมือนไร้ความสามารถนั้น ต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อน แล้วจึงจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง นำทรัพย์สินไปลงทุน วงเล็บสอง รับคืนทรัพย์สินที่ไปลงทุนต้นเงินหรือทุนอย่างอื่น วงเล็บสาม กู้ยืมหรือให้ยืม ยืมหรือให้ยืมสังหาริมทรัพย์อันมีค่า วงเล็บสี่ รับประกันโดยประการใดๆอันมีผลให้ตนถูกบังคับชำระหนี้ วงเล็บห้า เช่าหรือให้เช่าสังหาริมทรัพย์มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่าหกเดือน หรืออสังหาริมทรัพย์มีกำหนดระยะเวลาเกินกว่าสามปี วงเล็บหก ให้โดยเสน่หา เว้นแต่การให้พอควรแก่ฐานานุรูป เพื่อการกุศล การสังคม หรือตามหน้าที่ธรรมจรรยา วงเล็บเจ็ด รับการให้โดยเสน่หาที่มีเงื่อนไข หรือภาระติดพัน หรือไม่รับการให้โดยเสน่หา วงเล็บแปด ทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อจะได้มาหรือปล่อยไปซึ่งสิทธิในอสังหาริมทรัพย์ หรือ สังหาริมทรัพย์อันมีค่า วงเล็บเก้า ก่อสร้างหรือดัดแปลงโรงเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างอย่างอื่น หรือซ่อมแซมอย่างใหญ่ วงเล็บสิบ เสนอคดีต่อศาลหรือดำเนินกระบวนพิจารณาใดๆเว้นแต่การร้องขอตามมาตรา สามสิบห้า หรือการร้องขอถอนผู้พิทักษ์ วงเล็บสิบเอ็ด ประนีประนอมยอมความหรือมอบข้อพิพาทให้อนุญาโตตุลาการวินิจฉัย มาตรา สามสิบสี่ วรรคสอง ถ้ามีกรณีอื่นใดนอกจากที่กล่าวในวรรคหนึ่ง ซึ่งคนเสมือนไร้ความสามารถอาจจัดการไปในทางเสื่อมเสียแก่ทรัพย์สินของตนเองหรือครอบครัว ในการสั่งให้บุคคลใดเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ หรือเมื่อ ผู้พิทักษ์ร้องขอในภายหลัง ศาล มีคำสั่งให้คนเสมือนไร้ความสามารถนั้น ต้องได้รับความยินยอมของผู้พิทักษ์ก่อนจึงจะทำการนั้นได้ วรรค สาม ในกรณีที่ คนเสมือนไร้ความสามารถไม่สามารถจะทำการอย่างหนึ่งอย่างใดที่กล่าวมาในวรรคหนึ่งหรือวรรคสองได้ด้วยตนเอง เพราะเหตุมีกายพิการหรือมีจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ศาลจะสั่งให้ผู้พิทักษ์เป็นผู้มีอำนาจกระทำการ นั้นแทนคนเสมือนไร้ความสามารถก็ได้ ในกรณีเช่นนี้ให้นำบทบัญญัติที่เกี่ยวกับผู้อนุบาลมาใช้บังคับแก่ผู้พิทักษ์โดยอนุโลม วรรคสี่ คำสั่งของศาลตามมาตรานี้ให้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาวรรคห้า การใดกระทำลงโดยฝ่าฝืนบทบัญญัติมาตรานี้ การนั้นเป็นโมฆียะ มาตรา หกสิบเอ็ด วรรคหนึ่ง ถ้าบุคคลใดได้ไปจากภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ และไม่มีใครรู้แน่ว่าบุคคลนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ ตลอดระยะเวลา ห้า ปี เมื่อผู้มีส่วนได้เสียหรือพนักงานอัยการร้องขอศาลจะสั่งให้บุคคลนั้นเป็นคนสาบสูญก็ได้ วรรคสอง ระยะเวลาตามวรรคหนึ่งให้ลดเหลือ สอง ปี วงเล็บหนึ่ง นับแต่วันที่การรบหรือสงครามสิ้นสุดลง ถ้าบุคคลนั้นอยู่ในการรบหรือสงครามและหายไปในการรบหรือสงครามดังกล่าว วงเล็บสอง นับแต่วันที่ยานพาหนะที่บุคคลนั้นเดินทาง อับปางถูกทำลายหรือสูญหายไป วงเล็บสาม นับแต่วันที่เหตุภยันอันตรายแก่ชีวิตนอกจากที่ระบุไว้ในวงเล็บหนึ่งหรือวงเล็บสองได้ผ่านพ้นไป ถ้าบุคคลนั้นตกอยู่ในอันตรายเช่นว่านั้น มาตรา หกสิบสอง บุคคลซึ่งศาลได้มีคำสั่งให้เป็นคนสาบสูญให้ถือว่าถึงแก่ความตายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาดังที่ระบุไว้ในมาตรา หกสิบเอ็ด